โลกการลงทุนได้เปลี่ยนไปแล้ว ผม อหมี มาเรียนรู้และเทรดกับผมสิครับ
1สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ 18 เดือนมกราคมในวันนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยครับผู้ที่จะมาแชร์มุมมองในเรื่องของตัวข่าวสารและเทคนิคสวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
วันนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับพี่หมีครับลักษณะทองคำเห็นกระชากลงมาแต่เช้าเลยนะครับแบบนี้หน้าบายเราเนี่ยยังมีความหวังหรือเปล่าครับ
ก็หลังจากที่ตอนเช้านะครับราคาทองได้ร่วงลงมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับได้ดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอยู่ในกรอบเดิม ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับที่ว่าราคาอาจจะยังไม่ทะลุกรอบล่างลงไปนะครับ ก็คือเดิมทีที่ผมให้เป้าหมายไว้ใน bear flag ของทางเทคนิค น่าจะลงไปแถว 1,795 แต่ทีนี้มันก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะที่ลงไป 1,800 ต้นๆนะครับ ผมมองว่ามันอาจจะบวกลบเล็กน้อยว่าอาจจะจบลงในรอบนี้แล้วก็ได้เพราะมันดีดกลับขึ้นฉับพลันโดยที่ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรเลย เป็นขายเทกำไรเฉย ผมก็เลยมองที่ว่าการขึ้นมารอบเนี้ยอาจจะต้องตีตั๋วชมรอดูไปก่อนดีกว่าครับ
โอเคครับผมพูดง่ายๆก็คือว่าอย่างในช่วงเช้านี้ก็คือเรายังไม่ได้มีข่าวสารอะไรเลยใช่ไหมครับที่มันเทลงไปเรามองเป็นเรื่องของการเทขายทำกำไรได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ น่าจะเป็นเทขายทำกำไรธรรมดาครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวรายงานผมขอต้องลองดูอีกทีนึง เพราะว่าในกองทุน 16 กองทุนทองคำนะครับ ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่ามีการเทขายหรือเปล่า ถ้ากองทุนมีการเปิดเผยมาว่ามีการเทขาย ช็อตนี้ก็อาจจะเป็นจบลงแล้วก็ได้นะครับ น่าจะพักตัวและสลับขึ้นแล้ว เพราะกองทุนโดยธรรมชาตินิสัยน่าจะไม่เทขายติดต่อเกิน 3 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรายย่อยเทขายทำกำไรเราก็ต้องมารอดูอีกทีนึงการฟอร์มตัวของราคาว่าอาจจะยังลงต่อได้อีกนะครับ ถ้ารายย่อยเทขายนะ มีโอกาสลงต่อได้อีก
โอเคครับก็คือเรียกง่ายๆว่า นักลงทุนฝั่งขาบายเนี่ยยังพอมีโอกาสอยู่บ้างใช่ไหมครับพี่แบบนี้
ใช่ครับยังมีโอกาสอยู่ครับ ตอนนี้ก็ยังมีโอกาสได้ ถ้าเกิดเราพูดในทางเทคนิคแล้ว ราคาน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบที่เป็นไปได้เลยนะ ตอนนี้แนวต้านน่าจะวิ่งได้ไปถึง 1,847 นะครับ 1,847 ส่วนแนวรับเนี่ยน่าจะลงมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,825 นะครับ ที่มันกรอบน่าจะราคานี้ ซึ่งตรงเนี้ยราคาอยู่ช่วงกลางอยู่ ถามว่าถ้าเราเล่นฝั่งเซลล์ก็มันก็พอทำกำไรได้บ้าง แต่เล่นฝั่งบายนี่คือกรอบมันอาจจะโดนบีบลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอระยะเวลาเป็นช่วงตอนเย็นแล้วแนวต้านก็จะต้องขยับลงอีก อาจจะไม่ใช่ 1,845 แล้วนะครับ คือมองง่ายๆกรอบอาจจะเป็น sideway down ลงเล็กน้อยนะครับ
โอเคครับถ้างั้นเพื่อความชัดเจนก่อนจากลากันไปนะครับกับผมอยากจะให้อาจารย์พี่บีนะครับช่วย หาทิศทางตามแนวเทคนิคให้หน่อยนะครับว่ากรอบราคาอยู่ตรงไหนบ้างครับอีกสักรอบหนึ่งครับ
ได้เลยครับ วันนี้นะครับผมให้แนวรับนะครับของราคาทองอยู่ที่ 1,825 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,847 นะครับ ผมให้กรอบราคานี้ ทิศทางก็คือราคาน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบเป็น sideway down ลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าส่วนตัวผมตอนนี้ราคายังอยู่ตรงกลาง แนะนำให้ wait and see รอดูไปก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรดีกว่า นอกจากว่าถ้าราคามันขึ้นไปแถว 1,847 ค่อยเล่น sell ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคครับก็เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับนักลงทุนครับก่อนจะจากลากันไปในวันนี้กระผมขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดสนใจห้องซิก VIP กับอาจารย์พี่หมีนะครับที่จะมีการเทรดสดชนข่าวกันในทุกวันเลยนะครับเรามี TPSL ชัดเจน win rate เกินกว่า 80% นะครับก็สามารถที่จะติดต่อแอดไลน์ ID ด้านล่างมาได้เลยแล้วแจ้งว่าขอเข้าห้องซิกอาจารย์พี่หมีนะครับหากท่านใดนะครับสนใจจริงๆก็อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่กระผมพูดนะครับเพราะว่านักลงทุนจะต้องเข้าไปที่ Facebook Page เทรดทองต้องรู้ก่อนเพื่อไปดูรีวิวก่อนว่าเขาทำกำไรกันได้จริงๆหรือเปล่านะครับเข้ามาที่เพจแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากครับสวัสดีครับ